สวัสดีมีความสุขค่ะ ตอนนี้ถึงคิวของคนธาตุลมนะคะ มาดูกันนะคะว่าใครจะเข้ามา ได้ ครองคู่อยู่กับธาตุลมนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานณตอนนี้นะ พลังงานของตอนนี้นะคะ มาดูกันว่า คนที่จะได้มา ครองคู่อยู่กับธาตุลมเป็นใคร ขอพลังงานของคู่ของคนธาตุลมหน่อยค่ะ ขอพลังงานคู่ของคนธาตุลม 10 ใบค่ะ คู่ของคนธาตุลมเป็นใครคะ โอ้ พลังงานของคนธาตุลมเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเองนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร มีรูปร่างหน้าตาดีนะ คนธาตุลมเนี่ยส่วนใหญ่จะหน้าตาดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง นี่คือบุคลิกลักษณะของเขานะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบ แต่เราจะอ่านบุคลิกลักษณะของเขาก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดกว่าคนในวัยเดียวกันนั่นเองนะคะ เป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์ เป็นคนที่ คารมคมคายอ่ะ แต่งตัวดี และเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีด้วยนะคะ เป็นคนที่มีหุ่นดีดูแลตัวเองดีนั่นแหละ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่วาจาไพเราะ ไพเราะแล้วก็เฉลียวฉลาด เป็นคนตรงๆ ชอบความยุติธรรม ไม่ชอบการโกหกนะคะ ตรงไปตรงมาแล้วชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานของเขา อาจจะ <laughs> เด็กถือดาบขึ้นมา อาจจะเป็นคนธาตุลมด้วยกันนะ พลังงานคู่ของคุณนะคะ เป็นพลังงานอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือแตกต่างกันในคู่ของคุณจะมีอายุนะคะ ที่แตกต่างกัน มี การศึกษาแตกต่างกันได้ด้วยนะ แต่ความรักน่ะเป็นความรักที่ชัดเจนนะคะ แต่ครั้งแรกที่คุณเจอกันนะ พลังงานของการเจอกันของคุณนะคะ มันอาจจะเป็นแบบว่าความลังเลใจตัดสินใจไม่ได้ในความสัมพันธ์ เหมือนกับตัวเองยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเจอกันครั้งแรกเนี่ยเขา จะนึกถึง คือในตัวตนของคุณน่ะ คุณกับเขามีความแตกต่าง เขาอาจจะเด็กกว่าคุณในพลังงานของเขาอาจจะไม่มั่นใจนะคะ ว่าในตัวตนของเขาเองอ่ะ เขายังไม่โตพอหรือว่าฐานะความมั่นคงของเขาอ่ะ มันยังไม่อยู่ในสถานะที่จะยืนเคียงข้างคุณ หรือว่าจะไปสารภาพรักกับคนที่แบบว่า มีโปรไฟล์ที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพลังงานของการที่แบบ ด้อยค่าตัวเองแต่ไม่ถึงกับว่าต่ำต้อยด้อยค่านะ เหมือนกับตัวเองยังไม่พร้อมอะสภาวะของตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปสารภาพใคร สารภาพรักใครณตอนที่คุณเจอกันครั้งแรกมันจะมีความลังเลใจของคนคนนี้ แต่ความรู้สึกเขานะคะชัดเจน ความรู้สึกเขาชัดเจน แต่พลังงานของเขามันไม่แน่ใจว่าถ้าเขาเข้าไป สารภาพรักหรือขอเป็นแฟนหรือว่าขออยู่ในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยขอจีบอะไรเงี้ยพลังงานคือด้วยความที่ยังไม่มั่นใจในโปรไฟล์ของตัวเองอะนะคะเขาก็เกิดความลังเลใจในครั้งแรกที่เจอคุณนะเขาจะเกิดความลังเลใจ จะจีบดีไม่จีบดีจีบแล้วจะแบบจะ อกหักไหมจะโดนปฏิเสธไหมอย่างนี้นะคะพลังงานของเขาแต่เขาเป็นคนหน้าตาดีนะเป็นเด็กนะคนธาตุลมจะได้เด็กนะ <laughs> เดี๋ยว จะได้เด็กหมายความว่าไงจะได้พบเจอกับเด็กแล้วคนที่มาเป็นคู่อยู่กับคุณน่ะได้ครองคู่กันน่ะคือคนที่มีอายุแตกต่างจากคุณนั่นเองหรือเป็นคนที่ถ้ามีอายุในวัยเดียวกันเขาก็จะดูเด็กอยู่เหมือนพี่เมย์เงี้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนแม่หมอทำไมอารมณ์ดีวันอาทิตย์ไงรู้สึกแบบลั้นลาเป็นพิเศษเลยวันนี้นะคะเอามาดู พลังงานของเขาต่อเขาเป็นยังไงอีกนะคะเขาจะหลงรักคุณมากๆเนี่ยมีความต่างจริงๆคุณกับเขานะคะพลังงานคุณอ่ะเป็นพลังงานที่ดีอ่ะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะพลังงาน9เหรียญอะ9เหรียญคือคนที่มีพลังงานเพียบพร้อมมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่สนไม่แคร์ใครอยู่ในชีวิตนี้แบบมีชีวิตอย่างมีความสุขได้แบบ คือแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็รักตัวเองอย่างนี้นะคะพลังงานคุณอะเป็นพลังงานของคนที่แบบโดดเด่นแล้วเขาชื่นชมตัวคุณมากๆเลยคุณมีความแบบเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีเหตุผลด้วยนะ พลังงานของคุณนี่คือสิ่งที่เขามองคุณ แล้วเขาอ่ะจะหลงรัก หลงไหลในตัวตนของคุณในความที่แบบว่าไม่สนไม่แคร์ใครฉันจะมีความสุขของฉันนะโลกภายนอกใครจะเป็นยังไงฉันไม่สนไม่แคร์ฉันจะเอาแบบโลกสวยอะโลกสวยแล้ว พลังงานชีวิตของคุณดีอะคุณมีพลังงานดีๆมันมีความอบอุ่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลน่ะแล้วเป็นคนที่แบบเหมือนคนที่โตแล้วอะโตแล้วในคำพูดคำจาถึงคุณจะอยู่ในวัยเดียวกับเขาแต่คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับมีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะเกรงคุณนะคะเอามาดูอีกนะคะพลังงานเนื้อคู่ของคนธาตุลมนะอาจจะมีธาตุน้ำมาด้วยนะคะมีนกรกฎพิจิกอาจจะเป็นคู่ของคุณแล้วลักษณะความรักเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร มันมีความรักแล้วมันมีความลังเลใจกับไพ่ใบนี้นะคะอ่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีความรักเต็มเปี่ยมด้วยหัวใจมีความรักความเมตตาแต่มันลังเลใจว่าฉันจะใช่คนที่เขาจะชื่นชอบไหมฉันจะใช่คนที่เขาชอบไหม คนคนนี้เขาจะชอบคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมีพลังงานของการที่แบบว่าฉันรักเขาเขารักฉันแล้วฉันจะต้องปรับตัวไหมเขาจะชอบตัวตนของฉันไหมฉันจะมีอิสระในการเป็นตัวตนไหมหรือว่าเขาจะพึงพอใจกับลักษณะนิสัยของฉันที่ฉันเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันจะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะไพ่หนึ่งถ้วยแต่พลังงานความคิดเหมือนโดนปิดกั้นว่าตัวเองจะใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม เนี่ยนกเนี่ย <laughs> เขาบินทิ่มหัวลงไปในถ้วยในความรักเขาเรียกหมกมุ่นมัวเมาโดยที่ เขาเรียกอะไรมันไม่มีอิสระในตัวตนของตัวเองมันมีความรู้สึกว่าจะโดนบังคับหรือเปล่าจะเป็นคนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใครไหมอย่างเงี้ยในพลังงานนะคะในตอนที่แบบ เขาพบเจอกับคุณมันจะมีพลังงานของการที่แบบว่าจะต้องศึกษาเรียนรู้จะต้องดูจะต้องแอบดูก่อนจะต้องแอบศึกษาก่อนนะคนคนนี้จนกว่าจะพร้อมเนี่ยเขาจะแอบดูคุณแอบศึกษาเรียนรู้คุณว่าเขาจะไปค้นคว้าเลยว่า ลักษณะของคุณเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเขารู้นะวันเดือนปีเกิดแน่นอนเลยคนคนนี้จะต้องเอาคุณไปดูดวงว่าลักษณะของคุณนิสัยใจคอคุณหรือคุณนะคะเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรไปเช็คอะไปเช็คดวงชะตาว่าคนดวงชะตาราศีนี้มีลักษณะนิสัยแบบไหนชอบอะไรอย่างเงี้ยเอามาประกอบกับการที่แบบว่าเขาจะได้เรียนรู้ว่ามันจะเข้ากันได้หรือไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของการที่แบบว่า เขากลัวว่าเขาอะจะเข้ากับคุณไม่ได้ เขากลัวว่าความรักครั้งเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าความรักที่แบบว่าปิดกั้นความอิสระของกันและกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะเป็นคนที่ตรงใจกันไหมนะคะหรือว่าคือว่าประมาณว่าถ้ารักเธอแล้วฉันจะต้องเปลี่ยนเป็นคนอีกคนหนึ่งเพื่อให้เธอมารักฉันไหมอย่างเงี้ยในความรู้สึกเขานะคะในตอนที่เขาคิดเพราะว่าวุฒิภาวะหรือว่าความเป็นเด็กเนี่ยเขาจะมีพลังงานของการที่แบบว่าคิดประมาณนี้ขึ้นมาเป็นพลังงานของการที่แบบว่ายังไม่มั่นใจในตัวเองมากเพียงพอว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นนั้นน่ะจะโดนใจจะตรงใจกับพลังงานของคุณเพราะพลังงานของคุณน่ะเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้นะคะแล้วก็พลังงานของเขาเนี่ยยังจะต้องพัฒนาตัวเองต้องเรียนรู้นะคะพลังงานของเขาเขาก็เลยมองว่าเขาอะจะเป็นคนที่แบบว่า คุณจะชอบเขาจริงจังเหรอในอายุที่แตกต่างกันแล้วเขายังเป็นเด็กที่ยังต้องเรียนรู้ยังต้องเติบโตอะไรอย่างนี้เขาจะมาจริงจังกับเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะพลังงานความลังเลใจมันเกิดขึ้นมาดูใบที่5ต่อนะคะคนคนนี้นะคะไพ่ขึ้นมานะเป็นไพ่ของ5ไม้เท้านะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะการเริ่มต้นความสัมพันธ์มันอาจจะมี เขาเรียกว่าคนที่เกี่ยวข้องแวดล้อมอาจจะมาให้ความคิดเห็นหรือนะคะจะมาพูดถ้อยคำที่แบบว่ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นอ่ะคนรอบข้างของคุณอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นเด็กมันยังเอาตัวไม่รอดเลยแล้วจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะพี่เมย์ยกตัวอย่างเฉยๆมันอาจจะไม่ใช่คำนี้นะคะมันมีพลังงานของคนที่แบบว่าดูความเหมาะสมไหมอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบว่าเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคุณอาจจะทั้งคุณและทั้งเขานะคะในเส้นทางความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเส้นทางความรักที่คนรอบข้างน่ะอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ในการที่มีอายุแตกต่างกันมากๆนั่นเองแต่จะบอกว่าคนคนนี้แหละที่เขาจะได้มาอยู่เป็นคู่ครองกับคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันนั่นคือพลังงานของคนเขาเรียกอะไรคนธาตุลมนะคะคนธาตุลมจะได้คู่ที่มีอายุต่าง <laughs> ยินดีด้วย ชอบไหมอะ ชอบไม่ชอบเฉลยไว้ใต้คลิปด้วยนะ มาดูพลังงานใบต่อมานะคะพลังงานใบต่อมาเนี่ยอย่างที่พี่เมย์บอกนั่นแหละนะคะคนคนนี้นะคะ คือพอเขาได้เติบโตนะคะจากเด็กมาเป็น คนวัยหนุ่มสาว <laughs> เขาเรียกว่าอะไรในวัยทำงานเขาเรียกว่าพี่เมย์แค่เปรียบเทียบพลังงานของเขาความรักของคุณจะเติบโตขึ้นตามลำดับในระยะเวลาที่คุณได้เรียนรู้ศึกษาใจกันนะคะคนคนนี้เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วจะเรียนรู้ทำความรู้จักคุณไพ่ขึ้นมาเป็นอัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญที่พี่เมย์อ่านบ่อยๆครั้งเลยคือ มีความรักแน่นอนชัดเจนมั่นคงหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นรักฝังใจเป็นรักที่แบบว่าเชื่อมั่นเชื่อใจได้ว่าคุณรักเขาแล้วคุณปลอดภัย คนคนนี้จะใช้ระยะเวลาในการศึกษาเรียนรู้ในการพัฒนาความสัมพันธ์เขาจะไม่เป็นคนที่แบบว่าแบบรักแล้วแบบว่าใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วเป็นไปแบบปุบปับอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจริงจัง เพราะว่าคุณนั้นนะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบว่าคุณพร้อมอะในฐานะของคุณนะ FC พี่เมย์เนี่ยที่เขามองคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ9เหรียญน่ะ9เหรียญคือเขาเห็นคุณแล้วเขาตกหลุมรักในพลังงานของคุณในตัวตนของคุณที่คุณมีความพรั่งพร้อมคุณมีพลังงานที่แบบว่าเขาเรียก balance ได้ดีความเป็นหยินเป็นหยางความเป็นแบบว่าอะไรนะทั้งดินน้ำลมไฟคุณมีความ balance ในตัวตนของคุณน่ะนะคะพลังงานของคุณน่ะดีดีเป็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นน่ะพลังงานเป็นแบบนั้นเขาก็เลยอยากศึกษาอยากเรียนรู้แล้วก็จริงจังไม่ใช่แบบว่าความสัมพันธ์ประเดี๋ยวประดาวพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วแล้วแบบไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันเกิดปัญหาแล้วแบบว่าเกิดรอยร้าวไม่เอาคนคนนี้จริงจังมากกับความรักนะคะแล้วเขาจะเชื่อมั่นเชื่อใจในความรักที่มีให้คุณน่ะเขาจะชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณเพราะคุณเป็นคนที่หนักแน่นมากๆนะคะแล้วเป็นคนที่มีเหตุมีผลน่ะ เขารู้สึกว่าถึงแม้เขาจะเป็นเด็กแต่ทุกครั้งที่ได้พูดคุยกับคุณหรือว่าได้มีความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในเส้นทางของความสัมพันธ์กับคุณมันทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเป้าหมายในชีวิต ทำให้เขาได้พัฒนาตัวตนของเขา นั่นแหละมันคือเสน่ห์นะคะของคนคนนี้ที่เขาหลงไหลในความที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคนคนนี้เขาก็มีความรักที่หนักแน่นให้คุณแล้วมันเป็นเป้าหมาย เป้าหมายของเขาก็คือการที่สมหวังในความรัก แต่เขาจะต้องเป็นคนที่คู่ควรกับคุณอะพลังงานของคนคนนี้นะคะเขาเรียกว่าความรักอะเป็นเป้าหมายที่เป็นพลังแรงใจให้ตัวเองฝ่าฟันและพัฒนาตัวเองนี่คือพลังงานของคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรลืมอ่านนะคะไพ่อัศวินถือเหรียญก็คือธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะอาจจะเป็นคู่ของคุณได้ด้วยและพลังงานของเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าพอได้รักอะ พอได้รักแล้วอยากจะให้ตัวเองพัฒนาไปเป็นคนที่แบบว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจแล้วคุณเป็นคนที่สอนเขาอะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าเหมือนกับให้ข้อคิดต่างๆแล้วก็สอนให้เขาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างระหว่างทางอย่างเงี้ยนะคะกับสถานการณ์ความที่เป็นอุปสรรคนู่นนี่นั่นน่ะคุณอาจจะให้ไอเดียความคิดหรือว่าให้แนวคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่สอนเขาให้ได้เรียนรู้ในการเติบโตในการที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่แบบ บริหารจัดการตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็มีชีวิตแบบอยู่คนเดียวอ่ะเป็นคนที่เก่งอ่ะอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ไปพึ่งใครแล้วจะต้องมีความสุขคือมีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วเขามาคือมีความสุขเพิ่มเติมยิ่งขึ้นแล้วคุณก็ไปเพิ่มเติมความสุขให้เขาแล้วก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ได้เติบโตนี่คือพลังงานนะคะความรักของคนธาตุลมเอามาดูกันต่อนะเหลืออีก4ใบพลังงานมันมีทั้งความรักความอบอุ่นความอ่อนโยนความโรแมนติกความห่วงใยใส่ใจดูแลนะคะคนคนนี้นะเขาเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวและเป็นคนที่ยึดมั่นกับคำพูดคำสัญญามากๆและเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเด็ดขาดอย่างที่บอกว่าเด็ดขาดนะคะเด็ดขาดคือรักแล้วรักเลยนะ มาเจอกันแล้วเนี่ยคือตัดสินใจนะคนคนนี้คือคนที่ฉันตกหลุมรักแล้วรักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนแปลงรักแล้วรักฝังใจรักแบบนั้นอะเชื่อมั่นเชื่อใจแต่ในความรักนั้นอะมันมีความอ่อนโยนมันมีความห่วงใยใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันในความรักซึ่งมันทำให้ความรักของคุณอะ มันราบรื่น แล้วคุณสามารถจัดการเรื่องราวของคนรอบข้างเขาเรียกว่า family issue นะคะมีแน่นอนคู่ของคุณเป็น family issue ก็คือคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เพราะมีอายุต่างกันอาจจะต่างกันมากด้วยนะคะอาจจะต่างกันมากเป็นไปได้คนธาตุลมอาจจะเจอคู่ที่แบบอายุมากกว่าเยอะๆอายุน้อยกว่าเยอะๆได้แต่ว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่าอะไร คู่ที่ตามหากันจนเจออะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่ารอคอยกันและกันนะคะแล้วคุณทั้งคู่จะเป็นคนที่แบบว่าหยั่งเชิงกันอะว่าเอ้ยจริงๆแล้วอะฉันอายุน้อยกว่าเขาเขาจะชอบฉันไหมหรือคุณเป็นคนที่แบบถ้าคุณอายุเยอะกว่าเขาแล้วฉันอายุปูนนี้แล้วแบบ <laughs> ปูนนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่เมย์ขอโทษ <laughs> ปูนนี้นี่จะใช้กับอะไร พี่เมย์ก็ปูนนี้แล้วนะคือ52ก็ปูนนี้แล้วเนาะ แล้วถ้าอย่างมีใครมารักแบบเด็กๆมารักมาชอบอะไรเงี้ยเราจะแบบจริงเขาจะจริงจังกับเราไหมเราก็ปูนนี้แล้ว <laughs> ก็เป็นพลังงานอย่างเงี้ยคือคุณจะมีพลังงานอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีพลังงานอย่างเงี้ยแบบเราเด็กอยู่แล้วเขาจะแบบชอบไหมเขาจะโอเคไหม เขาจะบอกว่าเรื่องอายุมันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นอุปสรรคไหมอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่นะคะมีความเห็นตรงกันอายุมันไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้คุณรักกันไม่ได้แต่พลังงานคนแวดล้อมต่างหากนะคะที่มันจะเป็นประเด็นและมันจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะที่คุณจะต้องฝ่าฟันและจับมือกันไปก็คือต่อสู้กับ Family Issue กับคนรอบข้างคุณนั่นเองที่เขาจะไม่เห็นด้วยนั่นเองมาดูกันต่อนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องราวของคนรอบข้างนั่นแหละที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะคะมันมีพลังงานเหล่านี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปแล้วอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะแต่พลังงานของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่แบบเอาอยู่นะพลังงานขึ้นมาราชินีถือถ้วยทีนี้คุณทั้งคู่เป็นคู่รักคู่แท้ คู่รักคู่แท้กันก็มาราชินีถือถ้วยกับราชาถือถ้วยมาคู่กันเขาเป็นคู่กันนะคะราชากับมเหสี นะคะราชากับราชินี เกิดมาเพื่อเป็นคู่กันราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอุปสรรคขวากหนามที่เป็นเรื่องราวของคนรอบข้างให้ความกังวลทำให้คุณกังวลกับความสัมพันธ์นี้แต่คุณทั้งคู่เอาอยู่ รอดนะคะรอดหมายความว่าอะไรเพราะคุณน่ะเป็นคู่ที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่แท้ด้วยนะคะเป็นคู่แท้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ราบรื่นในความรู้สึกอะความรู้สึกความรักที่อยู่ในใจมันคืออยู่ในใจตลอดคุณจะมีความเป็นพลังงานของคนที่จะมีความรักที่อยู่ในใจไม่ว่าคุณจะห่างไกลกันหรือคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามหรือปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็แล้วแต่ คุณจะรับรู้กันอยู่ในใจเรียกว่าเรารู้กันสองคนคือเขามีปัญหาเขานู่นนี่นั่นช่างเขามันเป็นเรื่องของคนรอบข้างเราไม่เป็นไรแต่เราสองคนเข้าใจกันและรู้กันดีว่าเราทั้งคู่คือคู่กันที่เกิดมาเพื่อกันที่จะใช้ชีวิตคู่กัน คุณจะไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วคุณจะรักกันมากๆแล้วคุณจะใส่ใจกันห่วงใยกันไม่ว่าคุณจะห่างไกลกันหรือว่ามันจะมีอุปสรรคให้คุณทั้งคู่นะคะอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่มันเกิดจาก Family Issue คุณเอาอยู่ เพราะว่าคุณทั้งคู่มั่นอกมั่นใจเชื่อมั่นในความรักของคนทั้งคู่ที่มีให้กัน มันก็เลยกลายเป็นว่าความรักของคุณอยู่กับเขา ความรักของเขาอยู่กับคุณทั้งคู่นะคะ มีพลังงานความรักที่สื่อถึงกันตลอดเวลา แล้วมันแนบแน่น มันเข้าอกเข้าใจ นั่นคือพลังงานของคู่รักคู่นี้นะคะ ของคนธาตุลมนะมาดูกันต่อไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายมีพลังงานของการสูญเสียการเกิดขึ้นนะคะ พลังงานการสูญเสียการเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นพลังงานของการที่แบบว่าเขาเรียกอะไร พลังงานของคนคนนี้จะต้องตัดจบกับใครบางคน หรือมันมีประสบการณ์ของการสูญเสีย มันมีร่องรอยของความเจ็บปวดเสียใจ ความทุกข์โศกเศร้าเสียใจอยู่ในพลังงานของเขา เวลาคุณเจอเขาคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ทำไมข้างในจิตใจลึกๆของเขา เหมือนคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ หรือมีปมปัญหาในชีวิตของเขาที่เก็บซ่อนไว้ เหมือนคนที่เจอกับเรื่องราวทุกข์โศกเศร้าเสียใจหรือปมแห่งความทุกข์ความทรมานที่แอบเก็บซ่อนไว้ คุณอาจจะรู้สึกได้นะคะ ทันทีที่คุณเจอเขา คุณมองหน้าเขา คุณสบตาเขา คุณจะรู้เลยว่าลึกๆข้างในตัวเขามันอาจจะมีเรื่องราวความเจ็บปวดซ่อนอยู่ นั่นคือพลังงานของเขา คู่ของคุณนะคะ คนธาตุลม คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์หรือมีปมในใจที่ฝังไว้ในส่วนลึกนะคะ แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่า healing หรือว่าเยียวยาจิตใจ หรือว่าฉุดดึงเขาให้เขาละทิ้งหรือปล่อยวางทิศทางที่เป็นทิศทางลบที่อยู่ในใจ เหมือนพลังงานของคนที่พี่เมย์จะบอกว่าพลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ จิตใต้สำนึกหรือว่าส่วนลึกในใจมันมีความจดจำหรือประสบการณ์อันเจ็บปวดของการสูญเสีย มันอาจจะเป็นประสบการณ์ของเขาที่เขาพบเจอ แล้วเขาเก็บไว้มันติดอยู่ในใจ บางครั้งมันแสดงออกมาโดยที่เขาไม่รู้ด้วยสายตาด้วยการกระทำหรือการเหม่อลอยคิดถึงในบางจังหวะเวลา ถ้าคุณเห็นหรือคุณอาจจะรู้สึกได้ในดวงหน้าของเขา ในความเศร้าหมองที่อยู่ในลึกๆ หรืออยู่ในดวงตานะคะ เวลาที่เขายิ้มออกมาในความร่าเริงสดใสของเขา แต่มันไม่ใช่ความสุขใจจากก้นบึ้งของหัวใจ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนที่ทำให้เธอหายจากความโศกเศร้าเสียใจ นั่นคือพลังงานของคุณที่คุณรับรู้ได้ในส่วนลึกที่คุณเชื่อมต่อถึงกันนะคะ คุณจะรับรู้ได้ว่าคนคนนี้มีเรื่องราวมีปมในใจที่คุณอยากจะเคลียร์ให้เขาเป็นคนที่มีความสุขไม่อยากให้เขาพบเจอกับเรื่องราวโศกเศร้าเสียใจแล้วอยากจะเป็นคนที่เยียวยาให้เขาให้พ้นทุกข์ เป็นคนที่จะทำให้เขามีความสุขแล้วลืมความเจ็บปวด นั่นคือพลังงานความรักของคนธาตุลมซึ่งน่ารัก มากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะว่าไพ่ Romance Angel 5 ใบจะอธิบายความสัมพันธ์ของคู่นี้ว่าอย่างไรนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่ Romance Angel 5 ใบ อธิบายว่าอย่างไรคะ พลังงานบอกว่า let your friend help you นะคะ พลังงานของคุณอาจจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไร พึ่งเพื่อน เป็นตัวกลางนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวของแบบ family issue อะเนาะ เป็นแบบว่าคนรอบข้างไม่โอเค ไม่นู่นนี่นั่น แต่ว่าเพื่อนต้องเป็นพ่อสื่อ เพื่อนต้องเป็นแม่สื่อให้ <laughs> อะไรเงี้ย เป็นตัวกลางในการติดต่อประสานงาน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ถ้ามีคนที่เป็นเพื่อนที่คุณไว้ใจได้เข้ามาช่วย พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น การพัฒนาความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จได้ด้วยคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้มาเป็นบุคคลที่คอยช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานใบที่2บอกว่าอะไรคะ พลังงานใบที่2 separation มันจะมีช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะแยกทางห่างกันด้วยนะ เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ กับพลังงานของคู่รักคู่แท้ มันจะมี separation อาจจะเกิดขึ้นจากสาเหตุของใครหลายๆคนนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องแยกทางห่างกันไกล อาจจะมีสถานการณ์ที่จะต้องแบบ จำเป็นจะต้องห่างกันไปจากกันไป แต่คุณไม่ต้องกังวล พลังงานของคุณนะคะ คนคนนี้คือคู่ที่จะได้อยู่กับคุณน่ะ จะได้ครองคู่อยู่ด้วยกัน แล้วเป็นคู่แท้ของคุณด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะ พี่เมย์จะพูดเสมอนะคะ สถานการณ์ใดมา โอ้ยยิ้ม ร่าเริงไว้ก่อน ไม่เป็นทุกข์โศกใดๆ เพราะว่าอะไร สถานการณ์มันก็คือประสบการณ์ของการเรียนรู้ เหมือนเราเข้าเรียนอะ วิชาเนี้ยเจอบทเรียนบทนี้เหรอ บทเรียนของการ separation สิ่งที่ฉันทำได้คืออะไรคะ ลันลาค่ะ มีความสุขกับตัวเอง พัฒนาตัวเอง ภาวนาจิตนะคะ ว่าฉันเป็นคนที่สมหวังในความรัก การจากกันไกลก็เหมือนเขาไปทำงานไกลๆ เดี๋ยวเขาก็กลับมา เพราะว่าอะไร เพราะเราเป็นรักแท้ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะ สุดยอดมากๆ แล้วสถานการณ์การที่เป็นแบบ separation น่ะ มันจะจบลงเร็ว แล้วคุณจะสมหวังในความรัก เพราะอะไร เพราะคุณเชื่อมั่น พลังงานของคุณมีรักแท้อยู่ในตัว มีรักแท้เชื่อมั่นในรักแท้ แล้วคุณก็ภาวนาจิตตลอดเวลา คุณพูดกับตัวเองตลอดเวลา พลังงานของคุณเชื่อมั่นในความรัก ฉันเป็นรักแท้ ฉันมีรักแท้เคียงข้างอยู่กับฉันตอนนี้ตรงนี้และตลอดไป นี่คือพลังงานของคุณนะ แล้วสิ่งเหล่านี้พอคุณเป็นพลังงานแบบนี้ พลังงานที่เป็นแบบนี้เขาก็จะวิ่งมาหาพลังงานแบบนี้ คือความรักความสมหวังคือรักแท้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบ separation ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ยิ้มรับทุกสถานการณ์ ถ้าคุณยิ้มรับทุกสถานการณ์ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใด แล้วคุณมีพลังงานในทิศทางบวกแล้วคุณสุดยอด คุณจะผ่านพ้นทุกเรื่องประสบความสำเร็จทุกอย่าง เพราะว่าพลังงานในทิศทางบวกจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปแคร์กับสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอก เพราะว่าอะไร เพราะคุณควบคุมไม่ได้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าชีวิตรักของฉันจะต้องราบรื่นโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ รักกันหวานชื่นตลอดเวลาตลอดชีวิตตลอดเส้นทางเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอนิจจังนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในวิถีชีวิตนะคะ เพราะว่าปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เพราะว่า สิ่งแวดล้อมต่างๆที่มากระทบ แต่คุณ กำหนด control ตัวเองได้ คุณกำหนดสภาวะปัจจัยแวดล้อมภายนอกไม่ได้ แต่คุณกำหนดตัวคุณเองได้ว่าคุณจะเลือกเป็นพลังงานบวกหรือลบ คุณจะตกเป็นเหยื่ออยู่ในพลังงานลบอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจ แล้วดึงพลังงานเศร้าโศกเสียใจมาอยู่กับคุณตลอดเวลา หรือคุณจะเป็นพลังงานบวกที่ลันลาเอาแต่โชคลาภวาสนาสิ่งดีๆเข้ามาแล้วพลังงานลบหนีห่างจากคุณ คุณเลือกได้ นั่นคือพลังงานของคุณ คุณกำหนดทิศทางตัวเองได้ คุณเป็นคนกำหนดนะคะตัวของคุณเอง ชีวิตของคุณเอง นะคะอย่าให้ปัจจัยภายนอกสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากำหนด ให้คุณจะต้องแบบเศร้าโศกเสียใจนู่นนี่นั่นอย่าไปผูกติดค่ะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าละทิ้งกิเลสหรือว่าละทางโลกไม่ใช่ ละความอารมณ์ที่เป็นความโกรธ ความหงุดหงิด ความโศกเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวังเอาออกจากตัวเอง บอกตัวเองเสมอว่าสถานการณ์เข้ามาให้เราได้เรียนรู้เข้มแข็งที่จะสมหวังและประสบความสำเร็จในลำดับต่อไป บอกตัวเองแบบนี้เลยค่ะนะคะ จงเข้มแข็งในพลังงานในทิศทางบวก คุณมีความแตกต่างกัน มีความต่างในการที่แบบว่าอาจจะแบบถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกัน ฐานะความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันชัดเจนนะคะ เพราะว่าพลังงานคู่รักคู่นี้เป็นคู่รักความแตกต่างเนาะ ต่างวัยด้วยเนาะ อาจจะถูกเลี้ยงดูต่างกัน ความรู้ความสามารถหน้าที่การงานแตกต่างกันนะคะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรักนะคะ ความรักเพียงแค่ใจเรารักกัน เพียงแค่เรามีความรู้สึกตรงกัน เพียงแค่เราเข้าอกเข้าใจกัน และนั่นก็เพียงพอแล้ว เอามีกินด้วยนะ <laughs> มีกินมีใช้ด้วย มาดูพลังงานใบที่4นะคะ ใบที่4 Children คุณจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นคนบ้านเดียวกัน เหมือนคนที่เคยเจอกันมาก่อนตอนเด็กๆ หรือพลังงานของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือเคยเล่นด้วยกัน แล้วเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นเหมือนในหนังเรื่องแฟนฉันเลยเนาะ <laughs> คือแบบตอนเด็กเล่นด้วยกันแล้วแบบว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นกลับมาอีกทีตกหลุมรักกันอะไรอย่างนี้นะคะพลังงานของคนที่แบบว่าอาจจะแบบเคยเจอกันหรือเคยรักกันเป็นแฟนกันในวัยเรียนวัยเด็กหรือเป็นคนบ้านเดียวกันหรือเป็นคนที่มีความรู้สึกนะคะว่าเป็นคนในครอบครัวมันอบอุ่นมันอ่อนโยนนะคะพลังงานของคุณคู่ของคุณจะเป็นพลังงานแบบนั้นอะเหมือนแบบคนที่แบบ คนนี้แหละคือคนที่เคยอยู่ในครอบครัวเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยพลังงานมันจะรู้สึกอบอุ่นใจมันมีความรู้สึกว่าห่วงใยและอยากจะให้คนที่เรารักมีความสุขไม่อยากให้เขาเป็นทุกข์พอเห็นในแววตาของเขาเป็นทุกข์อย่างเงี้ยเหมือนไพ่ใบเนี้ยคือ แววตาหรือความรู้สึกส่วนลึกในใจมันเหมือนมีพลังงานของการเศร้าโศกที่แบบเกาะติดอยู่ในแววตาของเธออะไรเงี้ยคุณก็อยากจะเป็นคนที่แบบเคลียร์พลังงานเหล่านั้นให้เขาให้ลืมความเจ็บปวดเศร้าโศกเสียใจแล้วให้แต่ความสุขกับคู่ของคุณนั่นเองนะคะพลังงานน่ารักเอามาดูใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายบอกว่าอะไรคะบอกว่า heart to heart conversation นะเหมือนที่พี่เมย์พูด เหมือนว่าอย่างไรเหมือนกับว่า family issue หรือใครจะว่าไงฉันไม่สนใจแต่ฉันมั่นใจความรักของเราทั้งคู่เรารู้กันสองคน ว่าเรา รักกันมากแค่ไหนไม่ต้องให้ใครมารับรู้ถึงใครจะแบบว่าคัดค้านจะนู่นนี่นั่นแต่สักวันในวันเวลาที่ใช่ของเราฉันจะไม่สนใจใครเพราะมันคือชีวิตของเราทั้งคู่เราสองคนเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราคือคนที่ใช่ของกันและกันและนี่ก็คือคนที่จะมาเป็นคู่ได้อยู่ครองคู่กับคุณนะคะราศีของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะพลังงานน่ารักมากมายนะคะขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่เมย์ไปแล้วสวัสดีมีความสุขทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ